สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีข่าวเศร้าที่ทำเอาแฟนๆวงการบันเทิงต้องใจหายกันอีกแล้วครับคุณบี
ใช่ค่ะคุณเอ ข่าวนี้เรียกได้ว่าเป็นการปิดตำนานพระเอกขวัญใจยุค 80 เลยทีเดียวค่ะ เมื่อเอ๋ไพโรจน์ สังวริบุตร พระเอกชื่อดังในตำนานได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ เมื่อเวลาตี 3ของวันที่ 3 มิถุนายน 2568 ที่จังหวัดนครราชสีมา ด้วยวัย 72 ปี ท่ามกลางความอาลัยของแฟนๆ และคนใกล้ชิดค่ะ
ใช่แล้วครับ คุณเอ๋ไพโรจน์ถือเป็นสัญลักษณ์ของวงการภาพยนตร์ไทยในยุคทองเลยนะครับ เพจดาราภาพยนตร์ได้แจ้งข่าวเศร้า พร้อมระบุว่า ข่าวเศร้าที่ช็อกวงการบันเทิงวันนี้ คือการจากไปของพระเอกรุ่นใหญ่ เอ๋ไพโรจน์ สังวริบุตร พระเอกที่โด่งดังที่สุดในช่วงปลายยุค 2510 ถึงตลอดยุค 2520 ช่วงพศ 2516 ถึง 2525 โดยประมาณ ซึ่งถือเป็นยุคทองของภาพยนตร์ไทยแนวรักวัยรุ่น และเอ๋ไพโรจน์คือหนึ่งในตัวแทนพระเอกยุคนั้นที่สร้างกระแสความนิยมอย่างกว้างขวาง ฟังแล้วก็อด
คิดถึงผลงานของท่านไม่ได้เลยนะคะคุณเอ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คุณเอ๋ไพโรจน์ได้ฝากผลงานการแสดงไว้มากมาย โดยเฉพาะบทบาทพระเอกที่สร้างชื่อเสียงให้กับภาพยนตร์ไทยแนวรักวัยรุ่นในยุคนั้นทำให้ชื่อของท่านเป็นที่จดจำและเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่รุ่งเรืองของวงการภาพยนตร์ไทยจริง ๆ ค่ะ
การจากไปของท่านจึงนับเป็นการปิดตำนานพระเอกขวัญใจมหาชน และเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของวงการบันเทิงนะครับ ส่วนกำหนดการสวดพระอภิธรรมศพของเอ๋ไพโรจน์ สังวริบุตร จะจัดขึ้นณวัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร โดยพิธีรดน้ำศพจะมีขึ้นในวันที่ 4 มิถุนายนนี้ครับ
พวกเราทุกคนก็ขอแสดงความเสียใจ และร่วมอาลัยกับการจากไปของเอ๋ไพโรจน์ สังวริบุตรมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ท่านไปสู่สุคติค่ะ
ใช่ครับ ขอให้ท่านไปสู่สุคติครับผม สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ